แล้วหน้าทีดังว่ามีเทพีดาทั้งหลายมาเชิญเสด็จด,ดำเนินมาถึงยังท่าอนุดาจากชำระพระกายรทรงกัดทาทิพย์ยรยอันพึงยนต์ลูกหลายสุคนทวิเลปานาวิไลที่ปุปาชาตเด,ดืนดาประดับพระกายเชิญสุรันคีรีรุจีพราย บรทมอยู่ในห้องทิพวิมานทองไกลภูเขาเงินงามสงา่ามีการจะนาบันพดดุอดทองเห็นช้างเผือกคลายหนึ่งนั้นเดินล่องลงมาสู่ห้องกันนกวิมาน เพตุนชชอนร้องโกนจะนาฏด,ดุลช่วงจะบบุญทรีกที่เพิ่งจะบานทรงกลิ่นจะรุงหอมฟุ้งตลบแดนน้นทำประทักษิณพระนางสามรอบพรบรันแล้วเหมือนดุดลันเข้าไปในพระอุทธร สุวินดังกล่าวมหาสัจจาบรมบวร,สรเสด็จขันลาจากฟ้ามอนสุขพัพโพธนพระราชเทวีในขณะนั้นมือโลกกทาตรรูสันไว้ไปทั่วอำพรและเมธนีกองกำปัานสว่างกระรัศมีอุภานิมิตโดยธรรมนิยมเคยมี พระโพธิสัตว์เจ้านี้ลงสู่พระคานรุร่งเช้าพระนามจึงได้สเสด็จเข้าไปเฝ้าออราชนปราบบังคมทูลทั้งสิ้นพระสุบินนั้นแด่องค์ผู้บานทุกขันทุกตอน พระเจ้าสุโธธนาสดับคำรัสสั่งนำโหราทั่วพระนครเฝ้าเฝ้าทำนายถวายคำพระยากรณามพระสุบินพระเทวีมิ่งสมอนโหรานิกรสราบมูลแล้วทูลคำ ทั้งหลายได้ฟังพระสุบินนิมิตดังนั้นแล้วต่างมีความเห็นตรงกันและได้กราบถวายบังคมทูลว่าพระสุบินนิมิตของพระราชเทวีณราตรีที่เพิ่งผ่านมานั้นเป็นเสมือนมหามงคลน,นิมิตมะปรากฏพระองค์จะได้พระปิโยรสที่สุดประเสริฐเลิศอัครบุรุษสูงสุดด้วยบุญญาธิการ มีอนุภาพอันหาประมาณมิได้และจะได้เป็นที่พึ่งของมวลสรรพสัตว์ทั่วไปโดยไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเสมอเหมือนเมื่อพระเจ้าสุดโทธนะได้สดับคำทูลทำนายก็มีพระราชชาหรือไทยทรงโสมนัสยิ่งนักจึงมีดำรัสสั่งนางนมสนมน้อยใหญ่ให้คอยเอาใจใส่อภิบาลทนุบำรุงระดุงถนอม พระคันของพระราชเทวีโดยมิให้มีอันตรายใดๆเข้ามากล้ำกลายพระคันของพระนางเจ้าสิริมหามายาเทวีได้เลยแม้แต่น้อย ทรงอยู่ในคานพระมารดานั้นอยากจะเห็นเมื่อใดทรงสามารถเห็นได้เหมือนมองเส้นไม้ในแก้วอันใสของระภูมาทรงสามารถที่บันลังนีปัจชนาการดังอยู่บนเตียงทองทั้งพระเทวี สดสีนิมีพรองดังพระอุมานมีคงในห้องอุทอพระนามเจ้าทรงสมาทานอาทิธานเป็นจากศีนมีเคลื่อนคร รไทยใกล้จากวอนราคากำนัดตัดตอนทุกเพศบุรุษและวายถ้าจะถูกมหาราชาส่งลงมาอาภิบานไทยแต่สัตว์ทั้งเดนชมพูทวีปยังได้ส่งบัณาการถวายด้วยใจปรี